สวัสดีค่ะ นักอ่านที่น่ารักคะ วันนี้มาแนะนำนิยายเรื่อง FRIEND แค่เพื่อนแค่นั้น ถึงเป็นเพื่อนกัน ก็ไม่ฟรีนะจ๊ะ ครอบครัวของยิ้มละไมติดหนี้เจ้าของโรงสี ที่กู้เงินมาทำนา และกำลังถูกยึดที่ทำกิน ทำให้เธอต้องเอาตัวเองมาขัดดอกคุณนาย ด้วยการอาสา อุทิศตัวช่วยเข็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ที่เรียนคณะเดียวกันกับเธอให้เรียนจบ สิงหราช หนุ่มหล่อสายเปย์ที่วันๆเอาแต่โดดเรียน ไปอ่อยสาวๆคณะอื่น แม้เขาจะดูเข้าหาได้ยาก แต่เมื่อหน้าที่ปลดหนี้อยู่บนบ่าของยิ้มละไม เธอต้องคิดแผนการตีสนิทหนุ่มฮอต เพื่อให้เขายอมร่วมมือด้วย จนสุดท้าย ยิ้มละไมก็ได้เป็นเพื่อน และรับหน้าที่คนรับใช้สารพัดประโยชน์ ทุกอย่างกำลังเดินหน้าไปได้ดี จนเมื่อเขาและเธอ เมาเลยเถิด เกินเลย ด้วยความรู้สึกที่ล้ำเส้นของเพื่อน ยิ้มละไมรู้สึกตัวแล้วว่าเธอแอบชอบเขาอยู่ แต่สิงหราชดันไปคบหาสาวสวยดาวคณะอื่น แถมเขายังบอกอีกว่า อย่างเธอน่ะ ไม่ใช่สเปคเขา เมื่อเรื่องกลายเป็นแบบนี้ เธอจึงต้องกลบเกลื่อน ไม่อยากให้สิงหราชรู้ว่าเธอแอบชอบเขา เธอแซงทำหมางเมิน ด้วยการเรียกร้องเงินค่าตัวจากเขา หมื่นบาทต้องจ่ายมานะ แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นนะสิ เมื่อสิงหราชดันตั้งเงื่อนไขต่อว่า ราคานี้ต้องเหมาวัน ยิ้มละไมไม่ทันปฏิเสธ เธอก็โดนมัดมือชก ให้ตกลงตามนั้น เขาทั้งกินดุกินจุก กินไม่ยั้ง ยิ้มละไมได้แต่ต้องอดทน กับข้อตกลงที่ทำให้เธอรู้สึกขาดทุนย่อยยับ อย่างเลี่ยงไม่ได้ ก็เพราะค่าเทอมแสนแพง มันค้ำคออยู่ จากนั้นความสัมพันธ์แบบนี้กลับยิ่งคลุมเครือ จนใจของยิ้มละไมเริ่มทนไม่ไหว ทั้งที่เขาบอกว่าเธอไม่ตรงปก รสนิยมของเขา แต่ก็ยังหวงก้าง ห้ามเธอไปไหนมาไหนกับใครๆ การที่เขามาเล่นกับความรู้สึกแบบนี้ ยิ้มละไมจึงคิดจบเรื่องเพื่อปกป้องหัวใจของตัวเอง ไม่อยากชอบเขาไปมากกว่านี้อีกแล้ว และเธอจะทำได้สำเร็จไหม เมื่อเขาพูดออกมาชัดเจนว่าไม่ยอม หมื่นหนึ่ง ยิ้มละไมยื่นมือไปตรงหน้าของเขา ฮึม หมื่นเนี่ย ตัวท็อปเลยนะ สิงหราช นิ้วหน้า ไม่ ห้ามกดราคาของฉัน ไม่ หมื่นหนึ่งเนี่ย ต้องเหมาวันนะ ตกลงไหมล่ะ ผู้ชายหื่น ร่างควาย บ้ากามตรงหน้าไม่ฟังอีกแล้ว เขากระโจนเข้ามารวบรัดตัดตอน จูบปิดปากเธอ ให้เธอรับข้อเสนอตามนั้น เหมาวันของสิงหราชทำเอาฉันไม่ได้ลุกไปไหนทั้งวันทั้งคืน นี่ มันขาดทุนเกินไปแล้วนะ ติดตามผลงานของ NAMOU245 ได้แล้วทุกแพลตฟอร์ม มาเอาใจช่วย ยิ้มละไม คนสู้ชีวิตกับหนุ่มหน้าหม้อ อย่างนายสีหราช ว่าจะจบลงเช่นไร